และนั่นนะครับท่า Spider-Man Flip หรือว่าท่า Front Handspring ที่เราจะมาสอนกันในวันนี้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลย โยสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hopper Blog Channel นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำท่าที่มีชื่อว่า Front Handspring หรือว่าท่า Spider-Man Flip ตามที่ดูกันต้นคลิปนั่นแหละฮะ ก็นั่นแหละครับ จริงๆ มันยังมีอีกหลายท่านะ แต่ว่าบางท่ามันก็เป็น CG ไง ถ้าจะให้เหมือนเป๊ะๆ มันก็คงทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น CG บางทีมันก็ใช้สลิงนะครับ มันก็ทำได้ไม่ทุกท่านะฮะ ก็เอาท่าง่ายๆก่อน ก็คือท่า Front Handspring นั่นเองนะครับ หรือว่าลังกาหน้าใช้มือ มาดูขั้นตอนที่ 1 กันก่อนนะครับ สเต็ปแรกก็คือการทำ6สูงครับผม พอเราทำ6สูงได้แล้วปุ๊บเนี่ย จังหวะต่อมาก็คือการทำสะพานโค้งนะครับสเต็ปที่ 2 ส่วนสะพานโค้งเนี่ยจะทำยังไงก็ได้นะครับ จริงๆผมทำคลิปสอนวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ที่ EP ที่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 2 3 นะครับ Tricking the Series 2 3 นะครับ เข้าไปค้นหาในช่องได้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ก็ได้ กดที่รูปตัว i นะครับผม โอเค หลังจากที่เราทำ6สูงสะพานโค้งได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีจิมนะครับ ไม่มีพื้นเบาะนุ่มๆ ก็ลองทำบนที่นอนดูก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าพยายามอย่าทำบนที่นอนที่ มันมีหัวเตียงแบบอะไรไม่รู้วางอยู่เต็มไปหมดนะฮะทำที่นอนที่มันกว้างๆหน่อยนะครับสำหรับใครที่มีเนาะถามว่าใครที่ไม่มีก็ทำบนพื้นหญ้าก็ได้นะครับ ใครที่มียิมมีเบาะก็หาอะไรที่นุ่มๆมาใส่มาวางไว้นะครับ ก็คือการทำ6สูงนะครับ6สูงเสร็จปุ๊บปล่อยให้มันลงตกลงไปนะครับ งอขาข้างบนนิดนึงนะเห็นไหมงอขาด้านบนนิดนึงแล้วก็ปล่อยให้มันตกลงไปเป็นสะพานโค้งนะครับจึ๊บแล้วก็นอนลงแค่นั้นเลยทำอีกทีนึงแล้วก็พยายามใส่แรงจากขาข้างที่เราถนัดนะครับ อย่างผมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมทำใช่ไหมครับ เวลาขึ้น6สูง ผมจะขึ้นด้วยขาซ้ายเป็นหลักก่อนนะครับ ขึ้นขาซ้ายปุ๊บตามด้วยขาขวา บางคนอาจจะถนัดขาขวาแล้วตามด้วยขาซ้ายเนาะ แต่แล้วแต่ครับผม ก็คือการทำลังกาเนี่ยก็เอาขาไหนขึ้นก่อนก็ใช้ขานั้นขึ้นครับ ถ้าอยากให้มันเหวี่ยงไปเลยนะครับ ก็มาถึงสเต็ปต่อมาก็คือการเหวี่ยงนะครับ โดยการเดินหรือว่าวิ่งนะครับ แต่เอาหลักๆคือเดินก่อนดีกว่านะครับ เดินเร็วเนาะ แล้วก็ทำเป็น6สูง แล้วก็ปล่อยให้มันตกเป็นสะพานโค้งนะครับ พอเราทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ให้เราเริ่มวิ่งนะครับ แล้วก็ทำ6สูงเหมือนกับเราจะปล่อยให้ร่างมันตกลงไปเป็นสะพานโค้งนะครับ พอมันเอียงได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ได้องศาที่พอดีประมาณ 45 องศานะครับ ให้เราปล่อยแขนออกทั้งสองข้างเลย หรือว่าปล่อยทีละข้างก็ได้นะครับ ก็คือแบบ พึกอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็พยายามนะครับ เก็บคางตอนที่มันหงายอยู่อย่างนี้ใช่ปะให้เราพยายาม วิ่งเข้ามาแล้วเก็บคางเข้าอย่างนี้นะครับ คือแบบ เอียงมาประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็พึบนะครับแล้วก็พยายามดึงแขนมาอย่างนี้พึบให้มันเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็แรงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะเอาสะโพกลงก่อนเป็นอย่างแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราทำจนชินเนี่ยมันจะค่อยๆเริ่มเป็นการนั่งยองๆนะครับแล้วก็จากนั่งยองๆก็จะเป็นชันเข่าประมาณนี้พอมันเริ่มชันเข่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสูงขึ้นสูงขึ้นจนมันยืนนะครับส่วนท่าของการจะที่เราจะ landing เป็นท่าของ Spider-Man เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ให้เราเนี่ยลองนั่งท่า Spider-Man ก่อนเป็นอย่างแรกนะครับหรือว่าท่า landing superhero ก็ได้นะครับก็คือท่าที่แบบชันเข่าข้างหนึ่งแล้วก็คุกเข่าข้างหนึ่งนะฮะก็อันนั้นง่ายๆก็อย่างที่บอกครับถ้าใครที่ทำท่านี้เวลาเราเปิดเนี่ยถ้าเราเปิดด้วยข้างซ้ายนะครับเราควรคุกเข่าด้วยข้างซ้ายนะครับคือเปิดหกสูงนะหมายถึงเปิดหกสูงหรือว่าเปิดตีลังกาเนี่ยด้วยการยกขาข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับก็อย่างผมเปิดด้วยขาข้างซ้ายผมก็จะลงมาด้วยการใช้ขาข้างซ้ายเป็นท่า landing นะครับหรือว่าท่าคุกเข่านั่นเองแล้ววิธีการวางมือแบบ Spider-Man นะฮะคือทำมืออย่างนี้นะครับปกติซูเปอร์ฮีโร่เขาจะวางมืออย่างนี้หรือไม่ก็เอาหมัดชนลงกับพื้นใช่ไหมอันนี้ Spider-Man เขาจะชอบทำมืออย่างนี้เงี้ยอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นมันจะ แบบเนี้ยก็เป็นท่าที่ถามว่าจำเป็นต้องทำไหม <laughs> ก็ไม่จำเป็นแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะถ้าทำแล้วมันดูเท่ก็ทำไปเถอะนะครับทำแล้วไม่ได้เจ็บอะไรก็ทำไปเถอะแต่ระวังหน่อยตรงที่ว่าเวลาเราทำใหม่ๆเนี่ยเราแบบเรายังไม่ชินกับรอบเนี่ยมันอาจจะทำให้รอบเหวี่ยงไปข้างหน้าแรงเกินไปจนทำให้เราหน้าทิ่มได้อันนี้ก็ต้องคอยระวังอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าท่าลังกาที่ผมเคยฝึกมาเท่าที่เคยฝึกมานะท่าที่ทำให้หน้าทิ่มได้บ่อยที่สุดก็คือท่าลังกาหน้าเนี่ยแหละครับแต่ไม่ใช่ลังกาหน้าแบบใช้มือนะหรือ front hand spring เนี่ยอันนี้ไม่เคยทำนะฮะแบบลังกาหน้าแบบเอาหน้าถูไปนะแต่ที่ถูเนี่ยคือการทำลังกาหน้าจากที่สูงลงที่สู่ที่ต่ำก็คือ front flip ก็คือไม่ใช้มือเลยอันนั้นอาจจะคุมรอบยากนะฮะโดยรวมครับประมาณนี้นะครับผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือเหมือนกับตอนที่เราทำ keep up หรือว่า kick up นะฮะก็คือแบบสปริงตัวขึ้นไอตัวนี้ช่วยได้นะผมเชื่อว่ามันช่วยได้นะครับถ้าใครที่ทำ keep up เป็นก็จะทำอันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคถ้าใครที่มีเทคนิคอะไรที่ดีกว่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ใต้นี้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนอยากให้ทำท่าของซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนหรือว่าท่าของการ์ตูนเรื่องไหนนะครับแอนิเมชันเรื่องไหนลองเอามาบอกกันได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับท่าไหนทำได้ก็จะเอามาสอนท่าไหนทำไม่ได้หรือว่ามันเป็น CG เนี่ยหรือว่าทำไม่ไหวนะก็ไม่สอนนะฮะเอาเป็นว่าทำเท่าที่ทำได้ก็พอเนาะโอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับกับ Tricking the Series บ๊ายบาย